<coughs> สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Estza Studio นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เลยจะมาแจ้งเฉยๆครับว่าเราจะมีการสมัครสมาชิกกันเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนกับเราโดยตรงนะครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษสำหรับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกับเราด้วยนะครับผมก็จะมี สาม ระดับด้วยกันตอนนี้ แล้วก็จะอัปเดตภายหลัง ถ้าเกิดว่ามีอะนะเออถ้าเกิดว่ามี เราเนี่ยก็จะมีระดับอยู่ สาม ระดับด้วยกันนะครับ เป็นข้าวลูกอมนะครับ สามสิบห้า บาทนะครับผม แล้วก็ค่าน้ำมะนาวนะครับ หนึ่ง ขวด หนึ่ง แก้ว หนึ่ง กระป๋องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แปดสิบ แปดสิบ บาทครับผม แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับคนที่อยากจะเป็นแบบ อ่า เอฟ ซี ตัวจริงจ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งมันก็เยอะนะครับสำหรับใครหลายคนมันก็เยอะแหละ ใครที่กดสมาชิกมา สามร้อยนี่ผมจะเอามาถ่ายคลิปด้วย เอามาคุยงานด้วย ก็คือเหมือนแบบส่วนหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ อัน อันนี้คือโดยรวมคร่าวๆนะครับผมที่จะอยู่ในขั้นตอนตอนนี้นะครับผมก็คิดไว้แค่นี้ครับผม ก็อยากจะบอกว่าโอเคเราช่องเราจะมีการสมัครสมาชิกกันเกิดขึ้นนะครับผม แค่นี้แหละฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ไม่ ไม่จำเป็นต้อง สามร้อย ก็ได้ สิบ สามสิบห้า บาท แปดสิบ บาทก็ได้ครับผม แล้วแต่จิตศรัทธานะครับผม จากนี้เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆ เป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ เพราะว่าเรากลับมาทำแล้ว ช่วงโควิดเนี่ยผมว่างเกินไปแล้วผมก็เลยว่าเออ ผมวางมือกับ Estza มานานแล้ว ผมว่าผมกลับมาทำดีกว่า แล้วก็พยายามที่จะหาลูกทีมหรือว่าหาคนมาช่วยทำคอนเทนต์ให้มันเกิดขึ้นแล้วก็สนุกเท่าที่เคยทำแล้วก็สนุกมากขึ้น อ่า โอเคครับผมก็แค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ แค่จะมาแจ้งว่าเออมันจะมีแล้วนะสำหรับสมัครสมาชิกนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย